สวัสดีค่ะ พี่ปิงปองนะคะ วันนี้จะมาแนะนำสาขาน้องใหม่ค่ะ ซึ่งนั่นก็คือสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ข้อมูลและการวิเคราะห์เชิงสถิติค่ะ หรือที่รู้จักกันดีนะคะในนามของ DataScience ค่ะ เป็นโครงการบัณฑิตพันธุ์ใหม่นะคะ และตอนนี้เนี่ยบัณฑิตรุ่นแรกของเรานะคะ ก็อยู่ในช่วงฝึกงานและสหกิจศึกษาค่ะ เราลองไปฟังพี่ๆกันไหมคะว่าเขาได้อะไรกันมาบ้าง
สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะตอมนะคะ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 4 ปัจจุบันเป็นนักศึกษาสหกิจศึกษากับทาง True Digital Group นะคะ แผนก True Analytics ตำแหน่ง Data Scientist Internship ค่ะ ก็ในช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ Big Data กำลังเข้ามา แล้วก็อาชีพ Data Scientist เนี่ยก็เป็นอาชีพที่ค่อนข้างน่าสนใจ ตัวพี่เองก็ชอบเรียนสถิติ แล้วก็พอมีความสามารถในการเขียนโปรแกรมอยู่ประมาณหนึ่ง พี่ก็อยากจะให้น้องๆ เนี่ยลองเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เข้ามาลองเรียนที่นี่ดูนะคะ เพราะว่านอกจากที่เนี่ยจะมีการสอนภาคทฤษฎีที่ค่อนข้างเข้มข้นแล้ว ภาคปฏิบัติของเราก็เข้มข้นไม่แพ้กันนะคะ แล้วก็พี่ก็เชื่อว่าถ้าน้องๆ เนี่ยได้เข้ามาเรียนที่นี่นะคะ น้องๆ ก็จะได้รับความรู้รวมถึงทักษะที่จำเป็นจะต้องใช้ในการทำงานในอนาคตของน้องๆ อย่างแน่นอน
สวัสดีค่ะ พี่มุก นักศึกษาชั้นปีที่ 4 สาขา SDA นะคะ ปัจจุบันกำลังฝึกงานโครงการสหกิจศึกษา กับบริษัท True Digital Group ในตำแหน่ง Product Data Scientist Intern ค่ะ พี่มีความชอบในเรื่องของการเขียนโปรแกรม แล้วก็วิชาที่เกี่ยวข้องกับการคำนวณอยู่แล้ว ตัวหลักสูตรวิทยาศาสตร์ข้อมูลและการวิเคราะห์เชิงสถิติเนี่ยตอบโจทย์ในสิ่งที่พี่ต้องการจะเรียน ก็อยากจะเชิญชวนให้น้องๆเนี่ยมาเรียนในสาขานี้กันเยอะๆนะคะ มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว SDA ด้วยกันค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อบีมนะคะ ตอนนี้ก็ฝึกงานอยู่ที่บริษัทไทยซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์ตำแหน่ง Quality Innovation Assistant ค่ะ Database Management and Data Warehouse ค่ะ พี่ๆ เพื่อนๆ เนี่ยก็ให้คำปรึกษาในการเรียนได้ดีมาก แล้วก็ที่ประทับใจเลยก็คืออาจารย์ผู้สอน อาจารย์เนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กับนักศึกษา มีการปรับตัวเข้าหานักศึกษา มีการใช้เทคนิคการสอนที่ทำให้นักศึกษาเนี่ยไม่รู้สึกเบื่อ ทำให้นักศึกษากล้าคิดกล้าถาม กล้าแสดงออกมากขึ้น
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเตยนะคะ พี่ชอบการคำนวณการคิดวิเคราะห์อะค่ะ ยิ่งเราอยู่ในยุคที่ Data เป็นใหญ่ยุคของ Big Data นี้นะคะ ถ้าใครสามารถนำสถิติมาประยุกต์ใช้กับ Data ได้ถือว่าได้เปรียบค่ะ อย่างโปรเจกต์ของพี่นะคะ ก็จะเป็นการพยากรณ์ค่าโดยใช้ Machine Learning ค่ะ แล้วก็มีการใช้โปรแกรม R เข้ามาเป็นเครื่องมือในการวิเคราะห์ด้วยค่ะ ยิ่งเรามีสถิติที่แน่นบวกกับการเรียนรู้โปรแกรมเพิ่มเติม เราจะไปได้ไกลในสายนี้แน่นอนค่ะ
แล้วน้องๆรู้อีกไหมคะว่า พี่ๆที่จบจากสาขาของเราไปเนี่ยเขาได้ประกอบอาชีพทั้งในหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ดังนี้ค่ะ สำหรับน้องๆ คนไหนที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจหรือเว็บไซต์ของภาควิชาได้เลยค่ะ ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะคะ และหวังว่าจะมาเป็นส่วนหนึ่งของภาควิชาเรา แล้วเจอกันนะคะ